สวัสดีค่ะวันนี้แม่ควานก็พามาพบกับพลายมอสนะคะ ตอนนี้พ่อพลายเขายืนกินอาหารเย็นอยู่นะคะตอนนี้ อาจจะหอบหนีไปไหนล่ะลูกเอ้ย อืมหอบหนีซะเลย <laughs> วันนี้ก็มืดฟ้านะคะฝนจะตกนะคะนู่นเลย ฝนทำท่าจะตกแล้วค่ะตอนนี้ ไม่รู้ว่าฝนหรือว่าลมค่ะแดงๆเหมือนจะมีลมด้วยนะคะ มืดมาเลยค่ะฝั่งนี้ นี่ก็มืดค่ะ ก็เป็นอาหารเย็นในช่วงตอนเย็นของพ่อพลายนะคะก็แม่ควานก็โยนหญ้าให้กับน้องนะคะ กินก่อนนอนนะคะ อร่อยไหมครับพี่มอส อร่อยไหมครับพี่มอส อร่อยไหมลูกอร่อยครับ อร่อยครับอร่อยครับคุณแม่ เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตเข้าไปเก็บมูลให้กับน้องก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะอาหารเย็นของพ่อพลาย เพราะว่าฝนก็ทำท่าจะตกด้วยค่ะวันนี้ พรุ่งนี้พี่มดก็จะได้กินหญ้าใบข้าวต่อนะคะแม่ควานได้สั่งมาแล้วค่ะหญ้าใบข้าว ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดนะคะตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ทางนี้มืดเลยค่ะ มืดมาแล้วนะคะฝนน่าจะตกค่ะวันนี้ ก็เป็นอาหารเย็นของพ่อพลายค่ะ บ้านหลังสีแดงๆอยู่ข้างหลังพลายมอสเลยค่ะบ้าน เดี๋ยวสักพักแม่ควานก็จะพาไปดูบ้านของพ่อพลายนะคะ ตัวบ้านสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักแม่ควานจะพาไปดูบ้านของพ่อพลายนะคะ นี่เลยค่ะมาต่อกันบ้านพ่อพลายนะคะตอนนี้ตัวบ้านของพ่อพลายก็เสร็จนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ หลังคาสีแดงนะคะตัดขอบเขียวมุก สีบานเย็นนะคะเป็นมุมจั่ว เสาสีส้มนะคะ อ้าวเติมอีกนิดๆนะคะสีชมพูด้านล่างเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะบ้านของพ่อพลาย เสร็จเรียบร้อยนะคะตัวบ้านของพ่อพลาย แม่ควานก็ เอาคะแนนเข้าบ้านให้กับพ่อพลายนะคะเราก็ได้คะแนนเข้าบ้านให้กับพ่อพลายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณแม่เอมินท่านเมตตานะคะเป็นคะแนนเข้าบ้านให้กับพ่อพลายนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เอมินเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตาเป็นคะแนนเข้าบ้านนะคะ ค่าดินให้กับพ่อพลายนะคะ ก็จะทำเองน้ำนะคะตรงนี้เลย ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะเองน้ำที่แม่ควานจะทำให้กับพ่อพลายได้เล่นตอนหน้าร้อนนะ เพราะว่าเวลาหน้าร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ แม่ควานก็จะได้ทำเองน้ำตรงนี้นะคะหนึ่งเอง ก็ยังเหลือเองน้ำนะคะแล้วก็โซ่เส้นใหม่เข้าบ้านให้กับพ่อพลายนะคะ หลังจากนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะบ้านของพ่อพลาย ก็แม่ควานยังเก็บคะแนนจากตรงนี้นะคะนี่เลยนะคะเสา ต้นใหญ่นะคะยืนสง่างามอยู่กลางบ้านของพ่อพลาย ก็แน่นหนานะคะบ้านพ่อพลาย วันนี้ว่าฝนเหมือนจะตกนะคะวันนี้ฝนเหมือนจะตกค่ะ มืดฟ้ามัวดินมาเลยค่ะวันนี้ ตกดีๆไม่ว่าค่ะกลัวแต่ลม เวลาลมลมมาแรงค่ะตรงนี้ เวลาลมลมมาแรงค่ะ ก็กลับมาที่พ่อพลายนะคะตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วค่ะตอนนี้ แต่ก็ลงไม่เยอะค่ะ อ่าพ่อควายพ่อควานนะคะ พลายมดนะคะหนีบนะคะหนีบ หนีบซ้ายค่ะ <laughs> ก็จะหนีบอาหารประมาณนี้ทุกวันนะคะทุกครั้งที่พ่อพลายเขาได้กินเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะยามเย็น ฝนลงเม็ดโปรยปลายแล้วค่ะตอนนี้ อร่อยครับผมอร่อยครับผมหมดแล้วค่ะหญ้าที่แม่ควานโยนให้เมื่อสักครู่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะคะกราบขอบพระคุณพ่อพระแม่พระใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ช่วยเมตตาสะสมคะแนนให้กับพ่อพลายได้บ้านแล้วนะคะตอนนี้พ่อพลาย ขอบพระคุณคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีใจบุญทุกท่านที่เมตตาพลายมอสนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตาให้กับพ่อพลายนะคะ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่เอมินนะคะคุณแม่มะรินะคะที่ท่านได้เมตตาเป็นค่าดินนะคะเข้าบ้านให้กับพ่อพลายกราบขอบพระคุณคุณแม่มะริเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีนะคะ